ทำไมเราต้องรู้นิสัยของคน5ธาตุในตอนนี้นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือธาตุไม้ค่ะ ธาตุไม้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว แล้วก็จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายหน่อย แล้วก็เป็นคนเครียดนะคะ แล้วก็จริงจังกับชีวิตมาก ส่วนธาตุไฟนะคะ ก็เป็นคนที่ขี้เล่น ตลก สนุกสนาน ร่าเริง แล้วก็ชอบมีส่วนร่วมนะคะ ส่วนธาตุดินนะคะ ก็เป็นคนที่สันติค่ะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ เชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ดีนะคะ แล้วก็ธาตุต่อไปก็คือธาตุโลหะนะคะ มีเหตุผลค่ะ เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ แล้วก็ รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดนะคะ แล้วธาตุสุดท้ายนะก็คือธาตุน้ำค่ะ ก็เป็นธาตุที่มีสุนทรียภาพสูงนะคะ หรือโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็เป็นนักประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็เขาจะชิลๆมากเลยนะคะ ก็เราก็ได้รู้จักนิสัยของคน5ธาตุตอนนี้นะคะ เพื่อเราจะได้เลือกคนที่มาถูกกับงานของเรา ว่าเรา จะเลือกเขามาช่วยงานเราได้แล้วนิสัยของเขาเป็นยังไง เราจะได้รู้เขารู้เรานะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เรานอกจากเราจะรู้นิสัยเขาแล้วเราก็จะได้เข้าใจเขามากขึ้น แล้วก็ให้อภัยกันนะคะ เวลาที่เราอยู่ร่วมกัน เรารู้จักธาตุทุกธาตุแล้ว มันจะมีความสุขมากเลยค่ะ เพราะเราจะรู้นิสัยของกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าทำไมเราต้องรู้นิสัยของคน5ธาตุในตอนนี้ค่ะ